อร่อย
เดี๋ยวพี่ป้อน อันนี้พี่โดนด่าละ
วันนี้จะมากินผัดไทย
ร้อยห้าสิบเก้าบาท
ร้อยห้าสิบเก้าบาทเย้
สั่งได้จากไลน์แมนเท่านั้น
สั่งได้จากไลน์แมนเท่านั้น
คุ้มมาก
คุ้มมาก
เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง
เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง
เห็นเขาบอกว่าร้านนี้ดังมากเลยใน TikTok
เห็นเขาบอกว่าร้านนี้ดังมากเลยใน TikTok
พี่เองก็เลยสั่งมาสองกล่อง
พี่อิงก็เลยสั่งมาสองกล่อง
คนดูจะได้ไม่ได้บอกว่าพี่แย่งเบบี้กิน
คนดูจะได้ไม่ฮะคนดูจะได้ไม่ต้องว่าพี่อิงว่าพี่อิงแย่งหนูกิน
ของพี่กับเบบี้แยกกันนะ ไม่ได้จานเดียวกัน
ของหนูกับพี่อิงแยกกันนะ ไม่ได้กล่องเดียวกัน
ร้านนี้อร่อยมาก
ใช่ใช่
ไม่ใช่พี่พี่ให้เบบี้บอกคนดูว่าร้านนี้อร่อยมาก
ร้านนี้อร่อยมาก
คนดูกินกัน
กินกัน ว้าวกุ้งตัวใหญ่มาก ว้าว
เบบี้ไม่ต้องกระซิบ
กุ้งใหญ่มาก
ดูจะได้ไม่ต้องบอกว่าพี่แย่งเบบี้กิน
อร่อย พี่อร่อยไหม
อร่อยครับ เดี๋ยวเบบี้กินไม่พอ เดี๋ยวพี่ป้อน อันนี้พี่โดนด่าละ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ย
หิวอะไรก็อย่าลืมสั่งไลน์แมนนะ